เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทางสถานีวิทยุกระจายเสียง รัฐสภาค่ะนันประพัฒน์เฉลิมสินหิรัญวันนี้มาพร้อมกับคุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่องค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนพัฒน์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณนันประภัสครับ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวที่เราจะคุยกันจะเป็นกรณีศึกษาเรื่องการจัดเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่า ทำให้เราได้เห็นปรากฏการณ์ไหมคุณธนพัฒน์ประเภทว่าอยู่กลางเมืองแล้วเราเห็นปลูกสวนกล้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ มันก็จะมีที่ดินหลายประเภทนะครับ ทั้งที่อยู่อาศัย ทั้งทำสวนทำไร่ แล้วก็จะมีที่ดินที่เป็นรกร้างว่างเปล่า แต่ที่ดินแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีอัตราการเสียภาษี หรือการจะต้องจ่ายให้รัฐเนี่ยแตกต่างกันนะครับ ซึ่ง เรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือการตรวจสอบการจัดเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า ซึ่งถือว่าเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอยู่อย่างมากนะครับในปัจจุบันเนื่องจากว่ามีที่ดินจำนวนไม่น้อยเลยนะครับที่มันไม่ได้ทำประโยชน์ตามที่สมควรนะครับ ซึ่งมันอาจจะกระทบต่อการพัฒนาพื้นที่การใช้ประโยชน์จากที่ดินในรูปแบบต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือที่ดินที่ทำประโยชน์เนี่ยมันก็ต้องมีการจ่ายภาษีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งการจ่ายภาษีที่ดินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประเภทไหน มันก็มีจุดประสงค์เพื่อจะนำรายได้ไปพัฒนาท้องถิ่นนั้นๆนะครับ เพื่อนำไปจัดสินทรัพย์โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ซึ่งมันก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นมากครับ ที่จะต้องมีการจัดเก็บภาษีให้ถูกต้องจัดเก็บให้ได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ซึ่งการจัดเก็บภาษีเนี่ยมันเป็นเรื่องของหน่วยรับตรวจ แล้วสตงเนี่ยก็มีหน้าที่ไปตรวจสอบอีกทีนึงว่าการจัดเก็บภาษีเนี่ยครบถ้วนไหมถูกต้องตามหลักเกณฑ์หรือเปล่านะครับ ซึ่งรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงในวันนี้นะครับ ก็จะนำเรื่องการจัดเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่า หรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามสมควรนะครับ ซึ่งถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย ไม่ว่าการจัดเก็บไม่ครบถ้วน การจัดเก็บสูงเกินไป น้อยเกินไปกว่าที่ระเบียบกฎหมายกำหนดนะครับ ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อทั้งหน่วยงานนั้นๆ แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ ที่รัฐเนี่ยจะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ในการจัดหาบริการสาธารณะต่างๆ ให้คนในท้องถิ่นนะครับ ซึ่งเมื่อสตงเข้าไปตรวจสอบแล้วเนี่ยก็พบว่า มีข้อตรวจพบที่น่าสนใจในหลายประเด็นเลยนะครับ แล้วสตงเนี่ยก็มีข้อเสนอแนะให้กับหน่วยรับตรวจด้วยนะครับ เพื่อให้การปฏิบัติงานของหน่วยรับตรวจเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้น แล้วก็เป็นการปฏิบัติตามกฎหมายรักษาวินัยการเงินการคลังด้วยนะครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกัน โดยเราได้รับเกียรติจากคุณสายฝนอยู่แสง ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่ 4 สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐม สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน จะมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในประเด็นวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสคุณธนภัทรและผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็มาคุยกันเบื้องต้นเป็นถือว่าเป็นการปูพื้นฐานและการเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเก็บภาษีที่ดินนะคะ ไม่ทราบว่ามีกี่ประเภทมีกี่ชนิดจัดเก็บยังไง เอาเบื้องต้นกันนิดนึงกันค่ะ
ค่ะสำหรับการจัดเก็บภาษีที่ดินนะคะจะแยกเป็น3ประเภทนะคะ ประเภทที่1ก็คือจัดเก็บจากที่ดินนะคะซึ่งที่ดินหมายความว่าพื้นดินรวมถึงพื้นที่ที่เป็นภูเขาหรือที่ที่มีน้ำด้วยอะค่ะ แล้วก็ประเภทที่2ก็คือจัดเก็บจากสิ่งปลูกสร้างซึ่งหมายความว่าโรงเรือนอาคารตึกหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่นที่บุคคลอาจเข้าอยู่อาศัยหรือใช้สอยได้อะค่ะแล้วก็ประเภทที่3ก็คือห้องชุดนะคะซึ่งหมายความว่าห้องชุดตามกฎหมายว่าด้วยอาคารชุดนะคะ สำหรับชนิดของการจัดเก็บภาษีที่ดินนะคะตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 นะคะแบ่งการจัดเก็บตามลักษณะการใช้ประโยชน์นะคะโดยแบ่งเป็น4ชนิดคือชนิดที่1ก็คือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมค่ะชนิดที่2ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยชนิดที่3ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อื่นนอกจากชนิดที่1และชนิดที่2ก็คือนอกจากการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมหรือใช้เป็นที่อยู่อาศัยแล้วก็ชนิดที่4อะค่ะที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพนะคะ สำหรับวิธีการจัดเก็บอะค่ะการจัดเก็บนะคะจะแยกเป็นการจัดเก็บจากที่ดินนะคะโดยคิดจากพื้นที่ดินที่คำนวณออกมาเป็นตารางวาคูณด้วยราคาประเมินแล้วก็คูณอัตราภาษีอะค่ะตามลักษณะการใช้ประโยชน์นะคะ สำหรับราคาประเมินนะคะกรมธนารักษ์จะเป็นผู้กำหนดนะคะ แล้วก็จัดเก็บจากสิ่งปลูกสร้างนะคะคิดจากพื้นที่สิ่งปลูกสร้างที่คำนวณออกมาเป็นตารางเมตรนะคะคูณด้วยราคาประเมินแล้วก็คูณอัตราภาษีนะคะตามที่กำหนดตามลักษณะการใช้ประโยชน์ของสิ่งปลูกสร้างอะค่ะ ราคาประเมินของสิ่งปลูกสร้างเนี่ยคณะกรรมการประเมินราคาทรัพย์สินประจำจังหวัดจะเป็นผู้กำหนดนะคะ
ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของทุกท่านมากเลยนะครับเพราะว่าอย่างเราๆนี่ก็ต้องจ่ายภาษีสิ่งปลูกสร้างอยู่แล้วนะครับในที่เกี่ยวกับเป็นที่อยู่อาศัยนะครับจาก4ประเภทที่คุณสายฝนได้กล่าวมาแล้วนะครับทีนี้สำหรับในประเด็นนี้ครับการตรวจสอบการจัดเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันมีประเด็นที่มาที่ไปยังไงทำไมเราถึงเลือกตรวจสอบเรื่องนี้ครับมันมีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะในการตรวจสอบครั้งนี้นะคะมาจากแผนการตรวจสอบประจำปีงบประมาณ 2568 นะคะ ที่ให้ความเห็นชอบในการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายเกี่ยวกับการจัดเก็บรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ซึ่งสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐมนะคะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกรณีที่รกร้างว่างเปล่าและไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพอะค่ะที่อาจจัดเก็บไม่ถูกต้องหรืออาจมีการจัดเก็บแฝงในลักษณะการประกอบเกษตรกรรมนะคะซึ่งเป็นอัตราภาษีที่ต่ำที่สุดนะคะประกอบกับในการตรวจสอบรายงานการเงินงวดปี 2567 นะคะสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐมนะพบความเสี่ยงในกระบวนการรับรู้เงินรายได้อะค่ะจึงเลือกตรวจสอบการจัดเก็บภาษีที่ดินของเทศบาลแห่งนี้ค่ะ
อ๋อครับก็ส่วนหนึ่งมาจากความเสี่ยงในการตรวจสอบรายงานการเงินนะครับว่าเขาอาจจะรับรู้เงินรายได้ถูกต้องหรือไม่อย่างนี้นะครับทีนี้ประเด็นในการตรวจสอบเรื่องนี้ครับเราตั้งประเด็นอะไรไว้บ้างครับ
ประเด็นในการตรวจสอบนะคะก็จะมีประเด็นว่าเทศบาลเนี่ยมีการประเมินภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพอะค่ะเป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องหรือไม่อะค่ะ
ครับก็คือมีประเด็นเดียวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
คือการตรวจสอบว่าการประเมินของเทศบาลเนี่ยถูกต้องไหมตามกฎหมายทีนี้เราลองมาทำความรู้จักหรือทำความเข้าใจกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่เราใช้เป็นหลักในการตรวจสอบบ้างอะครับมันมีอะไรบ้างครับ
สำหรับข้อกฎหมายหรือระเบียบหลักๆที่ใช้ในการตรวจสอบนะคะก็จะประกอบไปด้วยนะคะ1ก็คือพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 นะคะ2ก็คือพระราชกฤษฎีกากำหนดอัตราภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2564 ค่ะ3กฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์อัตราภาษีและรายละเอียดอื่นในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 ค่ะ และก็4กฎกระทรวงกำหนดที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพพ.ศ. 2562 ค่ะ 5 ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 6 ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ.
2562 7. ประกาศกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทยเรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการในการจัดเก็บภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีการใช้ประโยชน์หลายประเภท และก็ 8 หนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท 0808.3/ว 12672 นะคะลงวันที่ 27 ธันวาคม 2566 เรื่องซักซ้อมขั้นตอน การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประจำปี 2567 ค่ะและ 9 หนังสือหารือแนวปฏิบัติในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอะค่ะ
ครับก็มีถึง 9 หลักเกณฑ์เลยนะครับทั้งพระราชบัญญัติระเบียบประกาศรวมถึงหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะครับเมื่อเรามีข้อกฎหมายหรือหลักเกณฑ์ทั้ง 9 แล้วเนี่ยครับแล้วเราตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว เรามีข้อตรวจพบอะไรที่สำคัญ บ้างครับ
ค่ะ สำหรับข้อตรวจพบที่สำคัญในการตรวจสอบการจัดเก็บภาษีที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพของเทศบาลนะคะประจำปี 2567 นะคะพบประเด็นข้อตรวจพบ เกี่ยวกับการปฏิบัติไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 ที่สำคัญหลักๆก็ดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งก็คือการใช้อัตราในการประเมินภาษีไม่ถูกต้องอะค่ะก็คือจากการตรวจสอบอัตราภาษีที่เทศบาลใช้ในการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะพบว่าไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็คือตามพรบที่ดิน ตามพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 มาตรา 43 นะคะ กำหนดว่าที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่มีลักษณะการใช้ประโยชน์ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพอะค่ะเป็นเวลา 3 ปีติดต่อกันนะคะต้องปรับอัตราภาษีจากร้อยละ 0.3 โดยปรับเพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 0.3 เป็นอัตราร้อยละ 0.6 ในปีที่ 4 อะค่ะแต่จากการตรวจสอบพบว่าเทศบาลแจ้งประเมินภาษีที่ดินนะคะในปีที่ 4 อะค่ะยังคงใช้อัตราภาษีร้อยละ 0.3 อะค่ะโดยไม่ได้ปรับเป็นอัตราภาษีร้อยละ 0.6 ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะอันนี้คือประเด็นแรกนะคะแล้วก็ประเด็นที่2นะคะ ข้อมูลการทำประโยชน์ตามแบบพดส1พดส3พดส7นะคะ ไม่ตรงกับข้อมูลจากการสังเกตการนะคะ จากการตรวจสอบลักษณะการใช้ประโยชน์ของที่ดินนะคะที่แสดงตามแบบประเมินทุนทรัพย์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือแบบพดส1นะคะ แบบบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแบบพดส3นะคะแล้วก็แบบรายการ คำนวณภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็คือแบบพดส7นะคะทั้ง3แบบเนี้ยระบุลักษณะการใช้ประโยชน์นะคะเป็นประเภทเกษตรกรรมนะคะ แต่จากการลงสังเกตการพื้นที่จริงอะค่ะร่วมกับผู้เสียภาษีและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะคะพบข้อมูลว่าที่ดินเนี่ยมีลักษณะการใช้ประโยชน์ทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์นะคะ ซึ่งจะเห็นว่าข้อมูลการทำประโยชน์ของที่ดินตามแบบต่างๆของเทศบาลเนี่ยค่ะจะไม่ตรงกับข้อมูลการใช้ประโยชน์จริงตามข้อมูลจากการสังเกตการณ์นะคะ แล้วก็ข้อตรวจพบประเด็นที่3ก็คือการเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีอะค่ะไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะคะก็จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าของที่ดินนะคะได้แจ้งเปลี่ยนแปลงลักษณะการใช้ประโยชน์ที่ดินระหว่างปีภาษี 2567 นะคะ โดยเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ที่ดินจากทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพอะค่ะเป็นลักษณะการใช้ประโยชน์ประเภทเกษตรกรรมนะคะ และเทศบาลเนี่ยประเมินภาษีโดยได้มีการเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีที่ใช้ในการคำนวณนะคะจากอัตราภาษีของลักษณะการใช้ประโยชน์ของที่ดินรกร้างว่างเปล่าอะค่ะเป็นอัตราภาษีประเภทเกษตรกรรมในปี 2567 ซึ่งเป็นปีที่มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ตามประกาศของกระทรวงมหาดไทยอะค่ะเรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพ.ศ. 2562 นะคะ เขากำหนดว่ากรณีเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์จากทิ้งไว้ว่างเปล่าหรือไม่ได้ทำประโยชน์ตามควรแก่สภาพอะค่ะไปเป็นการใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมนะคะเขากำหนดให้ผู้บริหารท้องถิ่นตรวจสอบและมีคำสั่งให้แก้ไขเพิ่มเติมบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและบัญชีราคาประเมินทุนทรัพย์นะคะเพื่อประเมินภาษีในปีถัดไปนะคะ ซึ่งจากการประเมินภาษีของเทศบาลนะคะจึงเป็นการประเมินภาษีที่ไม่ถูกต้องนะคะ จะพบว่าข้อตรวจพบหลักๆก็จะมี3ประเด็นนะคะ
ค่ะแล้วจากข้อตรวจพบทั้งหมดนี้มีสาเหตุและผลกระทบอะไรที่สำคัญสำคัญบ้างคะ
สำหรับสาเหตุนะคะในการตรวจสอบนะคะสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐมนะคะได้เปิดโอกาสให้หน่วยรับตรวจได้ชี้แจงถึงสาเหตุของข้อตรวจพบดังกล่าวนะคะซึ่งเทศบาลเขาก็ชี้แจงว่าเกิดจากการประเมินภาษีผิดพลาดของเจ้าหน้าที่นะคะจากการที่ไม่ได้ศึกษา ระเบียบกฎหมายให้ชัดเจนนะคะแล้วก็ข้อมูลการใช้ประโยชน์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของผู้เสียภาษีนะไม่เป็นปัจจุบันนะคะเนื่องจากไม่ได้ทำการสำรวจทุกปีอะค่ะ ผลกระทบนะคะกรณีข้อตรวจพบทั้งหมดนะจะแยกผลกระทบออกเป็นประเด็นประเด็นได้นะคะก็คือประเด็นจากข้อตรวจพบจากการใช้อัตราภาษีไม่ถูกต้องเนี่ยจะส่งผลให้การประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างและจัดเก็บต่ำไปนะรวมเป็นเงินทั้งสิ้น 241,965.30 บาทนะคะ แล้วก็ผลกระทบกรณีข้อมูลการทำประโยชน์ตามแบบอะค่ะไม่ตรงตามข้อมูลจากการสังเกตการณ์นะคะส่งผลให้การประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอะค่ะและจัดเก็บต่ำไปเป็นเงิน 124,889.25 บาทนะคะ แล้วก็ผลกระทบกรณีการเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะคะส่งผลให้การประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะและจัดเก็บต่ำไปจำนวน 108,834 บาทนะคะรวมผลกระทบจากการตรวจสอบครั้งนี้นะคะก็คือเทศบาลเนี่ยประเมินภาษีต่ำไปเนี่ยเป็นจำนวนเงิน 475,688.55 บาทนะคะ
ครับก็แสดงว่าเรามีเงินเข้ามาเนี่ยต่ำไป 400,000 กว่าบาทนะครับนี่ก็คือ1เทศบาลเดียวแต่คุณผู้ฟังครับถ้าสมมุติมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทั่วประเทศเนี่ยเราก็ต้องมีการเก็บรายได้ต่ำไปเป็นจำนวนมากเลยนะครับทีนี้จากข้อตรวจพบทั้งหมดสาเหตุผลกระทบอะครับสตง.มีข้อเสนอแนะอะไรให้กับหน่วยรับตรวจบ้างครับ
ค่ะสำหรับข้อเสนอแนะนะคะสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะคะได้อาศัยอำนาจตามมาตรา 85 นะคะแห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพ.ศ. 2561 นะคะ ได้เสนอแนะให้เทศบาลนะคะดำเนินการเร่งรัดให้มีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2567 นะคะตามข้อตรวจพบนะคะที่ประเมินไม่ถูกต้องและได้ประเมินเพิ่มเติมแล้วให้ครบถ้วนถูกต้องนะคะพร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องของผู้มีหน้าที่เสียภาษีรายอื่นนะคะที่สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐมไม่ได้เลือกตรวจสอบนะคะเพื่อให้การจัดเก็บภาษีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นธรรมและถูกต้องตรงตามความจริงอะค่ะและผู้บริหารควรติดตามตรวจสอบควบคุมกำกับให้ความสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพการจัดทำข้อมูลภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะรวมถึงการแจ้งประเมินภาษีให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยอะค่ะ
ครับแล้วจากข้อเสนอแนะที่สตง.ให้กับหน่วยรับตรวจไปอะครับปัจจุบันหน่วยรับตรวจเขามีการดำเนินการหรือมีข้อสั่งการอะไรที่เป็นความคืบหน้าแจ้งให้กับสตง.ทราบบ้างไหมครับ
ค่ะสำหรับการดำเนินการของหน่วยรับตรวจนะคะพนักงานประเมินนะคะเขาก็ได้มีการอนุมัติดำเนินการทบทวนแจ้งการประเมินภาษีให้ถูกต้องตามที่ผู้เสียภาษีมีหน้าที่ต้องเสียนะคะโดยได้แจ้งประเมินภาษีรายที่จัดเก็บต่ำไปเพิ่มเติมแล้วนะคะและผู้เสียภาษีก็ได้มาชำระภาษีที่เทศบาลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วอะค่ะแต่ในส่วนของข้อตรวจพบที่3นะคะกรณีผู้เสียภาษียื่นเปลี่ยนแปลงการใช้ประโยชน์ระหว่างปีอะค่ะและเทศบาลได้แก้ไขข้อมูลการใช้ประโยชน์และเปลี่ยนแปลงอัตราภาษีในปีที่ยื่นนะคะเทศบาลได้แจ้งประเมินภาษีเพิ่มเติมอะค่ะแต่ผู้เสียภาษีได้ยื่นคำร้องคัดค้านนะคะแต่เทศบาลได้มีหนังสือแจ้งผู้เสียภาษีว่ายืนยันว่ายังคงต้องชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างปี 2567 ตามหนังสือทบทวนการแจ้งประเมินนะคะซึ่งปัจจุบันเทศบาลอยู่ระหว่างดำเนินการติดตามเร่งรัด การชำระภาษีรายดังกล่าวอยู่
ครับก็แสดงว่าหน่วยรับตรวจก็ดำเนินการตามที่สตง.มีข้อเสนอแนะไปนะครับทีนี้สุดท้ายครับอยากจะให้คุณสายฝนฝากถึงหน่วยรับตรวจเกี่ยวกับการปฏิบัติงานแล้วก็ฝากถึงประชาชนผู้เป็นเจ้าของเงินแผ่นดินในการช่วยสอดส่องดูแลเชิญเลยครับ
ค่ะ ก็อยากฝากประชาชนนะคะ ให้ทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอะค่ะ รวมทั้งช่วยกันตรวจสอบข้อมูลของตนเอง ที่หน่วยงานในพื้นที่รับผิดชอบประกาศออกมานะคะ ว่าตรงกับข้อเท็จจริงหรือไม่นะคะ เพื่อประโยชน์ของตนเอง และเพื่อให้การประเมินภาษีและจัดเก็บภาษีเป็นไปด้วยความเรียบร้อยอะค่ะ เป็นธรรมนะคะ และหากประชาชนท่านใดนะคะ ครอบครองที่ดินและสิ่งปลูกสร้างโดยทิ้งไว้รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำประโยชน์นะคะ ท่านจะต้องเสียภาษีในอัตราที่สูงขึ้น และจะมีการปรับปราภาษีเพิ่มขึ้นในทุกๆ3 ปีอีกด้วยนะคะ
และในวันนี้ทางรายการก็มีสาระความรู้มาฝากคุณผู้ฟัง โดยจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการตรวจเงินแผ่นดิน ในช่วงของสตง.ขอบอก เชิญรับฟังได้เลยครับ
ล็อกล็อกล็อก เทศบาลตำบลแห่งหนึ่งจัดซื้อรถบรรทุกน้ำอเนกประสงค์ โดยกำหนดคุณลักษณะของเครื่องสูบน้ำที่ใช้กับรถบรรทุกน้ำให้มีผู้ผลิตเพียงรายเดียว และยังกำหนดให้ผู้เสนอราคาต้องเป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องสูบน้ำโดยตรงอีกด้วย ทำให้ไม่มีการแข่งขันราคาจริง เพราะผู้ค้ารายอื่นไม่สามารถเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ ส่งผลให้ทางราชการได้รับความเสียหาย ต้องซื้อรถบรรทุกน้ำในราคาสูงถึง 4 ล้านบาท เข้าข่ายล็อกสเปคแบบนี้มีความผิดตามกฎหมาย สตง.ขอบอกว่า
สตงขอบอก
อย่าทำอย่าทำ
สตงสตงขอบอกสตงขอบอกสตงขอบอกขอบอกขอบอก
ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันกับรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะคะ คุณผู้ฟังคะสามารถติดตามรับฟังรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา การฟังออนไลน์ที่ tpchannels.org รวมไปถึงการฟังผ่านช่องทางของสตงด้วยนะคะ มีอะไรบ้างคะ
ครับคุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงนะครับได้ตามช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ก็คือ YouTube Channel นะครับ search ชื่อคำว่าสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ รวมไปถึงคุณผู้ฟังสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสาระความรู้ของการตรวจเงินแผ่นดินรวมถึงองค์กรการตรวจเงินแผ่นดินระหว่างประเทศนะครับได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินที่ www.audit.go.th รวมไปถึงสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆของสตงนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram TikTok แล้วก็แอปพลิเคชัน X ด้วยครับ
ค่ะ และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาของรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงประจำค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณวิทยากรของเรา คุณสายฝนอยู่แสง ผู้อำนวยการกลุ่มตรวจสอบที่ 4 สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดนครปฐมนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และคุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ได้เป็นประจำทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง 3 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้วิทยากรของเราคุณสายฝนอยู่แสง คุณธนพัฒน์ปัญญาเฟื่อง และดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญ เรา3คนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์